ก็จะมาส่งอาหารอบแห้ง อาหารอบแห้งค่ะ อย่ามาแย่งนะ ใส่น้ำยำลงไป แล้วก็ใส่ ใส่พริกค่ะ เป็นลูกค้านะคะ อย่า อุ๊ย ยำเอ้ย
คันบ่ขายก็จะได้เงินได้ เขาตั้งให้ดูมันใจ เขาก็เอาเงินให้พร้อม เนี่ยแหละเป็นบทเรียน เจ้าบ่ได้ไปไสบ่ เขาบอก บ่ได้ไปไสดอก
ตัง จ๊ะเอ๋ เฮ็ดหยังลูก
นี่ค่ะ ยำ กินให้อร่อยนะคะ
นะ กินยำเหรอคะ สั่งยำจากแม่ค้าเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ มีช้างด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ยำช้าง น่าอร่อยมาก
มีแมวด้วย มีนกเพนกวินด้วย โอ้ มาแบ่งแม่กินด้วย แบ่งแม่กินด้วยนะ แบ่งแม่กินด้วย นี่แน่ กินหมดทีเดียวเลย